สเก็ตดาววันนี้เป็นของหัวหน้าทีมพลพรรครักเอยหนุ่มแท่งศักดิ์สิทธิ์แหมเห็นเป็นพิธีกรหยอดคำถามเรื่องความรักใส่คนนั้นคนนี้อย่างคล่องแคล่ว แต่พอถูกเหยี่ยวของเราถามถึงเรื่องความสัมพันธ์กับสาวนุ่นเพื่อนสนิทก็ถึงกับเกิดอาการพูดไม่ออก แต่ก็ยังพยายามหาทางเอาตัวรอดแบบนี้ค่ะ
ได้ได้ได้ ถ่ายต่อแล้วเหรอถ่ายต่อแล้วเหรอ
อ่ะอย่าเฉยเฉยเปลี่ยนเรื่องสิคะพี่แท่ง
ครับ
แบบว่าสะดุดสะดุดตาตรงไหนหรือว่าปิ๊งแรกตรงไหนมีใครแนะนำให้รู้จักหรือเปล่าคะ
ผมรักทุกคนนะครับจริงๆผมไม่ได้อยากทำให้ทุกคนระคายใจระเคืองระคายใจเลย เดี๋ยวผม กลับบ้านแล้วครับ
ตอบได้แค่ไหน
แม่ถึงกับยกมือไหว้กันเลยล่ะคะอ้าวงั้นขออีกคำถามละกัน
ก็ ก็ดีครับน่ารักดี
แล้วเราเราใช้มุกไหนจีบคะพี่
เออผมยังไม่ได้คิดเลยครับ
อ้าว
เดี๋ยวถ้า ถ้าไปแบบมีมุกไปจีบเขาเมื่อไหร่เนี่ยจะมาเล่าให้ฟังนะครับ
แสดงว่าที่ผ่านมายังไม่ได้จีบอ่ะ
ระเบิดควัน